หมวดนวกะ คือหมวด 9 มละ 9 1 โกธะ โกรธ 2 มัคคะ รบหลู่บุญคุณท่าน 3. อิสสา ริษยา 4. มัจฉริยะ ตระหนี่ 5. มายา มารยา 6. สาเถยะ มักอวด 7. มุสาวาท พูดปด 8. ปาปิจฉา มีความปรารถนารามก 9. มิจฉาทิฐิ เห็นผิด อธิบาย กิเลสที่เป็นมลทินของใจเรียกว่ามระ มระนั้นเป็นเครื่องทำให้ใจสกปรก คล้ายขี้ไคลของร่างกาย และเป็นเครื่องทำลายจิตใจ คล้ายสนิมของเหล็ก หรือคล้ายฝ้าของกระจกเป็นต้น ความโกรธคือความขัดเคือง ชื่อโกธะ เป็นสมุฏฐานแห่งโทสะ ความรบหลู่บุญคุณของผู้อื่น ที่มีแก่ตนก็ดี ที่มีแก่ผู้อื่นก็ดี ที่มีแก่ชาติศาสนาเป็นต้นก็ดี ชื่อมัคคะ ความริษยา คิดตัดรอนราบ ยศ สรรเสริญ สุขของผู้อื่นก็ดี ความคิดทำลายคุณงามความดีของผู้อื่นก็ดี ชื่ออิสสา ความตระหนี่ถี่เหนียวที่อยู่ สกุล ลาภ วรรณะ และธรรมก็ดี หวงสิทธิต่างๆ ไม่ต้องการให้ผู้อื่นมีส่วนด้วยก็ดี ชื่อมัจฉริยะ ความเสแสร้งด้วยเล่ห์กลก็ดี อำพรางให้ผู้อื่นเข้าใจผิดก็ดี ปกปิดบิดเบือนความจริงก็ดี ชื่อมายา ความพยองในชาติตระกูลของตนก็ดี ความทะนงในความรู้ความสามารถเป็นต้นของตนก็ดี จะแสดงออกด้วยวาจาหรือไม่ก็ตาม ชื่อสาเถยะ ความหลอกลวงผู้อื่นให้เข้าใจผิดจากความเป็นจริง ด้วยคำพูดก็ดี ด้วยการขีดเขียนก็ดี ด้วยแสดงกิริยาท่าทางก็ดี ชื่อมุสาวาท ความปรารถนาจะให้ผู้อื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติอันไม่มีในตน เช่น อยากให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนมีศรัทธา มีศีลเป็นต้น ซึ่งไม่มีในตน ชื่อปาปิจฉา ความเห็นผิดจากครองธรรม คือความเห็นนอกลู่นอกทาง เช่น เห็นว่าทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่วเป็นต้น ชื่อมิจฉาทิฐิ แนวคำถามคำตอบ หัวข้อมนทิน 9 ถาม ธรรมเป็นมลทินก็มีแล้ว ส่วนธรรมหมดจดจะแสดงอย่างไร ตอบ ส่วนธรรมหมดจดคือ มีใจไม่โกรธง่ายหนึ่ง มีกตัญญูกตเวทีหนึ่ง มีมุทิตาหนึ่ง มีใจเผื่อแผ่หนึ่ง ไม่อวดตัวหนึ่ง เป็นคนตรงหนึ่ง พูดได้จริงหนึ่ง มีความปรารถนาในทางที่ดีหนึ่ง มีความเห็นชอบหนึ่ง ถาม เป็นศิษย์ไม่ช่วยทำกิจของอาจารย์ หรือเมื่อได้ดีแล้วทำมึนตึงกับอาจารย์หนึ่ง เมื่อท่านใช้ให้ทำงานแกล้งบอกปวดศีรษะหนึ่ง การสอบไร่เมื่อยังไม่ทราบผลพูดว่าต้องสอบได้หนึ่ง เห็นเพื่อนกันสอบไร่ได้ไม่อยากให้เขาสอบไร่ได้หนึ่ง ทั้งสี่ข้อนี้ข้อไหนจัดว่าเป็นมลทินอะไรได้บ้างในมลทิน9อย่างจงจัดมา ตอบ ข้อต้นคือทำมึนตึงกับอาจารย์ จัดเข้าเป็นมลทินข้อ2คือลบหลู่คุณท่าน ข้อ2เมื่อท่านใช้ให้ทำงานแกล้งบอกปวดศีรษะ จัดเข้าในมลทินข้อ5คือมายา ข้อ3การสอบไร่เมื่อยังไม่ทราบผลพูดว่าต้องสอบได้ จัดเข้าในมลทินข้อ6คือมักอวด ข้อ4เห็นเพื่อนกันสอบไร่ได้ ไม่อยากให้เขาสอบไร่ได้ จัดเข้าในมลทินข้อ3คือริษยา ถาม ถ้ามลทินข้อ1ข้อ2หรือข้อ3เกิดขึ้น จะเจริญธรรมข้อไหนบ้างเป็นข้อแก้ ตอบ เจริญเมตตาเป็นเครื่องแก้มลทินข้อ1เจริญกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องแก้มลทินข้อ2เจริญมุทิตาเป็นเครื่องแก้มลทินข้อ3ถาม ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าอะไรเป็นมลทินเครื่องหม่นหมองและหม่นหมองได้อย่างไร ตอบ ถืออกุศล9ประการคือโกรธหนึ่ง ลบหลู่คุณท่านหนึ่ง ริษยาหนึ่งตระหนี่หนึ่ง มายาหนึ่ง มักอวดหนึ่ง พูดปดหนึ่ง มีความปรารถนารามกหนึ่ง เห็นผิดหนึ่ง แต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเป็นมลทินเครื่องเศร้าหมอง หรือตอบเป็นอุปกิเลส16ด้วยก็ได้ คำว่าหม่นหมองคือหม่นหมองใจ อันธรรมดาของใจตามปกติ ยังไม่มีอะไรมากระทบ ย่อมผ่องใสสะอาด ต่อเมื่อมีอกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ใจที่สะอาดย่อมเศร้าหมองลงทันที ข้อนี้อาจแลเห็นได้ง่าย เช่น ใจของเราเมื่อยังไม่มีความตระหนี่ หรือเหตุอันจะให้เกิดความตระหนี่ยังไม่เกิดขึ้น ใจก็รู้สึกว่าเย็นเป็นสุขอยู่ได้ตามปกติ ต่อเมื่อมัจฉริยะเกิดขึ้น รู้สึกได้ทันทีว่าใจมัวมัวไม่ผ่องใส ไม่เหมือนกับเวลาที่มัจฉริยะไม่ครอบงำ ถึงแม้มลทินอย่างอื่นๆนอกนี้ ก็อาจทำใจให้เศร้าหมองได้เช่นกัน ถาม มลทินเครื่องเศร้าหมอง9ประการ ถ้าบังเกิดขึ้นในจิตสันดานจะประหารคือละเสียด้วยวิธีอย่างไร ตอบ ละเสียด้วยอุบายอย่างนี้ เจริญเมตตาแก้ความโกรธ บำเพ็ญกตัญญูกตเวทิตาคุณ แก้ความรบหลู่บุญคุณท่าน เจริญมุทิตาแก้ความริษยา บำเพ็ญจาคะเจตนา คือเจตนาทาน แก้ความตระหนี่ ทำความซื่อตรงไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แก้มารยา บำเพ็ญอปจยนะ ถ่อมตัว แก้มักอวดทะนงตัว พูดวาจาจริง แก้พูดปด ทำความมักน้อยและสันโดษ แก้ความปรารถนารามก ทำความเห็นชอบ แก้ความเห็นผิด ถาม มลทินของกายพร้อมทั้งเครื่องชำระขัดสี เป็นที่รู้จักกันดีแล้ว จึงมิจำเป็นต้องมีปัญหา ส่วนมลทินของใจมีบ้างหรือไม่ ถ้ามีคืออะไรบ้าง ใช้สิ่งใดเป็นคู่ปรับสำหรับชำระ ตอบ มี คือบรรดาเจตสิกธรรมที่เป็นอกุศล ล้วนเป็นมลทินของใจทั้งสิ้น แต่ที่ท่านกล่าวไว้ในธรรมวิภาคโดยเฉพาะได้แก่ มระ คือมลทิน9อย่าง คู่ปรับสำหรับชำระมลทินทั้ง9นั้นคือ 1. โกรธชำระด้วยเมตตา 2. ลบหลู่คุณท่านชำระด้วยความกตัญญูกตเวที 3. ริษยาชำระด้วยมุทิตา 4. ตระหนี่ชำระด้วยทาน 5. มายาชำระด้วยสัจจะ มักอวดชำระด้วยอกตัญญูตา ความรู้จักตน 7. พูดปดชำระด้วยพูดจริง 8. มีความปรารถนารามก ชำระด้วยสันตุฏฐีความสันโดษ และอัปปิจฉาความมักน้อย 9. เห็นผิดชำระด้วยปัญญา หรือสัมมาทิฏฐิ จบ หมวดนวกะ